คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับเรา ควีน Channel กันนั่นเองค่ะ
Okay.
ปากท่านผู้ชมวันนี้แอดพามาตะลุยอยู่ในค่าย พี จี กันอีกแล้วนะจ๊ะมาเล่นเกมปืนกันอีกเช่นเคยค่ะท่านผู้ชมเล่นกันไปแล้วรอบหนึ่งก็มาจะดังจะเต็มกันอีกรอบหนึ่งจ้าวันนี้มีงบมา หนึ่งเค เท่านั้นนะคะท่านผู้ชมเออขอมาเราจัดให้นะจ๊ะไปเริ่มต้นกันที่เป็นหนึ่งร้อยกันอีกเช่นเคย free spin เข้าเลยไปโอ้โหจังหวะนี้ยังไม่ทันพูดอะไรเลย free spin เข้ามาแล้วแปดรอบนะคะท่านผู้ชมไปเลยค่ะจวดๆเลยนะจังหวะนี้เออแม่สาวล็อกวายนะคะอย่างที่รู้ๆกันอยู่กับฉายาน้องเขาโอ้โหบอกเลยวายมาสวยการคูณของเราเริ่มต้นที่คูณสองแล้วค่ะจังหวะนี้มายังไงผ่านมาสี่รอบแล้วนะคะท่านผู้ชมเออมาดิครับมาดิครับสวยไปกันอย่างต่อเนื่องเลยค่ะท่านผู้ชมใครอยากดูเกมไหนสามารถคอมเมนต์บอกแอดได้นะคะเดี๋ยวแอดจะจัดหนักจัดเต็มให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะจ๊ะเออวันนี้มาแบบจวดๆกันนิดนึงนะคะท่านผู้ชมวันนี้มาไวไปไวกันหน่อยนะ ไปใครอยากดูเกมไหนนะอย่าลืมนะท่านผู้ชมเออคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะไปเลยอีกสามรอบขอปังๆขอที่เด็ดหน่อยได้ไหมเออมาไวชอบเกลือของจริงหรือเปล่ามาไวชอบเกลืออย่าให้อย่าให้อย่าให้เขาพูดได้โอ้โหมา มาหน่อยเออมาขอแบบปังๆหน่อยเต็มกระดานหน่อยได้ไหมยิงไปเลยปิ้วปิ้วปิ้วอ่ะเออ ไปอย่าให้น้อยหน้ากันแบบปั่นนะสวยมาดิครับจังหวะนี้เหลืออีกหนึ่งรอบเท่านั้นมาเหอะทีเด็ดชอบอยู่สุดท้ายทีเด็ดอยู่สุดท้ายหรือเปล่าโอ้โหมาดิครับจังหวะนี้ไหลไหลไหลเออคูณเก้า มาแล้วครับท่านผู้ชมโอ้โหคูณสิบมาดิมาดิคูณสิบเอ็ดไหลหน่อยไหลหน่อยเออยังไงสวยยังไงโอ้โหท่านผู้ชมทีเด็ดสุดท้ายจริงๆแอดบอกแล้วสุดปังอลังการอีกแล้วจ้า เอายังไงที่ท่านผู้ชมจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีจ้า ก็จบกันไปแล้วค่ะสำหรับแปด free spin ของเรานะคะถือว่าเป็นเกมที่ว่าดีอยู่นะท่านผู้ชมนะเออเดี๋ยวลองปั่นดูกันอีกสักแป๊บหนึ่งอุ๊ยอุ๊ยอย่าบอกนะมาเลยอะ โอ้โหเรียบร้อยท่านผู้ชมปั่นกี่ทีก็เข้าโอ้โหหรือว่ารอบนี้มันจะเกลือให้เรานะมันมาบ่อยเกิน ไปท่านผู้ชมรอบนี้นะเออได้วายเป็นกระสุนนะเออมาดิมาดิ มายังไงยังไงยังไงขอวายแบบดีๆหน่อยลูกปืนลูกปืนเออสวย ยังไงมาแล้วมาแล้วยังไงจังหวะนี้มาดิครับเหลือการหมุนฟรีหกรอบเท่านั้นท่านผู้ชมเออขอวายแบบเต็มจอหน่อยได้ไหม ไปต่อเลยค่ะท่านผู้ชมรอบนี้วายเป็นอะไร เป็นกระสุนปืนอีกแล้วโอ้โหมาแถวกลางยังได้อยู่ยังได้อยู่ มาดิมาดิสวยเออ ไปกันอย่างต่อเนื่องเลยค่ะท่านผู้ชมเหลือการหมุนฟรีอีกสองรอบเท่านั้นเองนะคะเออมาดิสวยวายมาเออเต็มจอเต็มจอเออคูณเก้ามาดิเต็มจอแล้วครับจังจังหวะนี้ยังไงอุ้ยมาอีกแล้วท่านผู้ชมสวยคูณสิบเอ็ดโอ้โหบอกเลยแม่สาวคนนี้ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะคะแม่หมวกชมพูโอ้โหเอาเรื่องท่านผู้ชมคูณสิบสี่แล้วครับสุดปังอลังการอีกแล้วบอกเลยรอบนี้ดีกว่ารอบแรกมากๆเลยนะคะท่านผู้ชม ไปกันอย่างต่อเนื่องเลยนะเหลืออีกการหมุนฟรีอีกรอบเดียวเท่านั้นนะคะท่านผู้ชม โอ้โห ก็จบกันไปแล้วนะจ๊ะสำหรับการหมุนฟรีทั้งหมดแปดรอบของเรานะคะท่านผู้ชมถือว่าปังนะเออรอบสองปั่นก็ปังนะคะท่านผู้ชมไปดีกว่าค่ะหาหลับหานอนนะคะท่านผู้ชมแอดขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะใครที่ชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้แอดต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันในวันพรุ่งนี้เด้อสวัสดีค่ะ